พลังบุญญาฤทธิ์นะคะหรือพลังธรรมะจัดสรรเนี่ยตรงเนี้ยนะคะพี่มิ้นได้แบบตัวอย่างมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นเลยนะคะในช่วงโควิดนะคะที่ทางวัดก็ยังมีแบบมีการก่อสร้างหรือว่า สิ่งต่างๆในวัดต้องซ่อมแซมอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้หวาดหวั่นแต่ว่าก็ไม่ได้ เดือดร้อนในการที่คือท่านบอกว่าท่านวางใจว่า อะไรก็ได้ธรรมะจัดสรรนะคะ ค่าน้ำค่าไฟจะมีพอไหมจะเลี้ยงทั้งวัดได้ไหมหรืออะไรท่านก็บอกว่าก็ต้องตามมีตามเกิดนะคะตามอัตภาพนะคะ มันมีได้ก็มีเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านก็ใช้ธรรมะในการวางใจอยู่ตลอดเวลาเลยปรากฏว่า มันเหมือนกับยิ่งท่านวางใจแบบนี้นะคะ มัน ยิ่งมีกระแสศรัทธาท่านไม่ได้บอกบุญอะไรต่างๆนานานอกจาก เจ้าหน้าที่วัดก็ บอกบุญไปตามเขาเรียกว่าไปตามเรื่องตามราวที่ไม่ได้เน้นหรือว่าไม่ได้ต้องกระตุ้นหรือไม่ต้องซื้อโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากมายก็ หลวงพ่อก็เทศไปเรื่อยๆเทศทุกวันนะคะเป็นกิจวัตรประจำวันไม่ได้หวือหวาไม่ได้ทำอะไรมากขึ้นเลยนะคะเนี่ยแหละแต่ว่า พี่มิ้นจำได้ว่าในช่วงโควิดเนี่ยนะคะ กับมีผู้บริจาคค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เหมือนกับมีผู้ที่เป็นห่วงวัดว่า ว่าจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็มีผู้ที่บริจาคนะคะ เยอะขึ้นมากนะคะตรงเนี้ยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นตัวอย่างไม่ใช่แค่วัดเดียวนะคะแต่พี่มินก็นะคะนับถือหลายๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์ <coughs> นะคะจะซ่อม กุฏหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีกระแสศรัทธาหรืออะไรที่ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องทำนะยิ่งจำเป็นมากแต่ว่า ท่านไม่ได้บีบคั้นไปตามความจำเป็นนั้นๆนะคะท่านก็วางใจนะคะอะไรจะเกิดก็คือต้องเกิดเนี่ยนะคะธรรมะนี้กลับกลายเป็นฤทธิ์นะคะ ทั้งๆที่ท่านไม่ได้อธิษฐานอะไรนะคะแต่ว่าบุญญาฤทธิ์อ่ะมันเกิดขึ้นนะคะได้ด้วยอำนาจธรรมอ่ะนะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะตอนนั้นพี่มิ้นจำได้ว่าในช่วงที่สร้างท้าวสมุทรนะคะก็เป็นช่วง รู้สึกจะก่อนโควิดนิดนึงนะคะแล้วจากนั้นมาพี่มิ้นก็มีการสร้างพ่อปู่ นะคะพ่อปู่ศรีสุทโธแล้วก็มาตามด้วยหลวงพ่อดำแสนแล้วก็วิมานเนี่ยก็จำได้เหมือนกันนะคะแล้วตรงนี้เราไม่ได้สร้างที่สาธารณะด้วยนะคะแต่ก็อธิษฐานใจเลยเอ๊ะทำไมมีการสื่อสารมาแบบนี้ ว่าต้องสร้างนะคะแล้วมันจะได้ไหมก็อาศัยแบบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยนะคะที่เรานับถือเนี่ยนะคะก็วางใจว่าถ้าการสื่อสารนี้ถูกถ้าเรามีบุญพอนะคะ ก็ขอให้ธรรมะจัดสรรนะคะแล้วก็จริงๆนะคะมันก็ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันก็เรียกว่าปาฏิหาริย์นั่นแหละนะคะมันก็เกิดขึ้นจนทำให้ มันก็สำเร็จไปได้ดังนั้นเนี่ยนะคะบางอย่างอ่ะดวงเรามันดูเหมือนตกนะรายได้น้อยนะคะแต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมาทดแทนในสิ่งที่เรายังต้องทำอยู่อะไรเงี้ยนะคะเรียกว่าธรรมะจัดสรร เนี่ยตรงเนี้ย นะคะก็คือขอให้ปฏิบัติธรรมไว้เถอะปฏิบัติธรรมไว้แล้วก็พยายามสร้างบุญตามศักยภาพนะคะแต่ขอให้สม่ำเสมอสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาอุทิศบุญนะคะอย่าลืมแผ่เมตตาให้กับเทวดานะคะเนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆแล้วนะคะบุญญฤทธิ์ธรรมฤทธิ์นะคะทุกอย่างธรรมะจะจัดสรรมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ว่าจะอธิบายมันเรียกว่าอะไรนะคะแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นใช้คำพูดว่าธรรมะจัดสรรเองค่ะ